พอดีครับพี่น้องสดเนาะจังสิคัก เผ็ดเดี๋ยวนี้พี่น้อง โอ้น้ำหูน้ำตาไหลเลยครับน้องเผ็ดตะไน โอ้ <laughs> เผ็ด สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบปะกับจ่ากวางนะครับทุกๆเมื่อครับมาครับพี่น้องครับมื้อนี้ตามคำขอนะครับกับพี่น้องนะครับบ้านเฮาขอมานะครับ ว่าจัดจุให้แน่ครับครบวงรอบพอดีพี่น้องครับมาครับเอาตับกับเนื้อนะครับอยู่ข้างหน้าผมนี่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับแจ่วยังไม่ได้ใส่เลยครับพี่น้องครับนี่ เพียอยู่นี่ครับพี่น้องครับเพีย เนาะต้มเลยพี่น้อง แต่ว่าปรุงพวกนี้มาประมาณคร่าวๆแล้ว เนาะ ต้มเพียแล้วนะครับนี่แจ่วเพียแล้วก็ดีครับ ปึ๊บ เหลือไว้ก่อนพี่น้องค้นเบิ่งก่อน เนาะ <laughs> แจ่วเพียใส่ดีน้ำครับไม่คักระบาดพี่น้องเอ้ย นี่ ยาวครับ ดีครับ <laughs> โจกลงไป บักยางคักพี่น้องเอ้ย นั่น ซีมพี่น้อง อืมบ่จะใจนิดนึง เอาน้ำนัวลงไปนิดนึง ปึ๊บนี่ พอพี่น้อง ผักนี่เอาใส่น้ำ เด้อ หอมๆนะพี่น้องนั่น แบบบ้านๆเขาเลยเนาะเอาแบบบ้านๆเขา สายจุครับผู้ใดบ่กินกะ บ่รับประทานขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับผู้ใดที่บ่รับประทานเนาะ <laughs> นี่ <laughs> โอ้ยเสียสิได้ทายพี่น้อง เสียง ฝูงบินต่ำหลายคักตะไน <laughs> พูดเหรอครับที่ไก่ยังได้ยินเสียงรอดรอดอยู่ นั่น เอาละพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งกันเช็คนาทีเสร็จเลยพี่น้อง <laughs> ยาวครับตับ สด โอ้ อืม มีหอมแน่นะครับพี่น้องผักกระเดา ผักแพรว เนื้อบักกอก นะครับอันนี้ เนื้อมะพร้าวหน่อยหนึ่งกระเทียมพริก แล้วก็หมากมะละ อันนี้ มะกอกมะกอกยังบ่บ่สุกครับพี่น้อง <laughs> ที่กินได้บ่บ่เอามาลองเบิ่งครับ พอดีครับพี่น้องสดเนาะจังสิคัก เอาว่าพอค่อยเติมครับ ลองใส่สอบมือนะพี่น้อง ได้บ่ เอา ลองสูตรนี้ดู อืม จวดคักคือกันพี่น้อง ตับจังสีหวานหวานนะ หมุนซ้ายหมุนขวานี่แหละครับ <laughs> กล้อง เสียงเครื่องตัดหญ้าน้องเพิ่นดังแห้งหลาย เนื้อบักกอกครับ จวดขนาดพี่น้อง บ่ได้ไปไกลครับเพราะว่า อัน อยู่ใกล้ๆร้านก็นั่งถ่านะครับ <laughs> น้องมันตัดหญ้านั่งถ่ายเกือบชั่วโมงหนึ่งครับ แล้วล่ะ อันนี้ยอดผักกระเดา เอาให้กับพี่น้องผู้มักสายจุพี่น้อง อืม มาลงไปในนี้เลยครับ อืม อืม อืมมาละบ้านมากินข้าวพี่น้อง มาหามากินข้าวครับ อืม ใบ โอ้ ใบม่วงมะพร้าว จุ่มแบบสดเลยพี่น้อง <laughs> มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> เป็นบรรยากาศในค่ายเรากันเนาะพี่น้อง หาหมองเงียบบ่ได้หรอกครับจ่ากวางเนี่ย อืม อืม สองร้อยกว่าคนครับ คักพี่น้องเอ้ย สุดยอดเจ้าเขาบ้านเฮานี่แหละ นี่ นี่ นั่น เอา ผมลืมเขาเนาะ งัวหลายๆลืมเขาครับ ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิกิน เป็นแบบ กับแก้มเนาะ กับแก้มน้ำวงครับ <laughs> กับแก้มน้ำวง เป็น กับข้าวบ้านๆเฮาเอาไว้ ต้อนรับพี่น้องนะครับมาจากทางไกล เป็นวัฒนธรรมเหรอพี่น้อง จวดคักพี่น้องเอ้ย อืม ใส่พี่น้องใส่ข้างในเลย เบิบ คนบัดนี้ <laughs> คนครับ หวานหวานนะครับ ตับสด คือบุกพริกที่ไหนเนาะพี่น้อง ตรงที่น้ำหูน้ำตาไหล <laughs> ถือหมากพริก ปั๊บ คน <laughs> บ่ต้องจิ้มหลาย บ่จิ้มหลายครับ นี่ นั่น ปั๊บ พอดีครับ ซ้อมเบิ่งผักพี่น้อง ก้อนนี่ โอ้บ่เดี๋ยวนี้มาเสร็จ คันกินก้อนนี้เบิดเนี่ย เต็มโลหนึ่งพอดีพี่น้อง <laughs> ก้อนนี้ประมาณสองขีด เผ็ดเดี๋ยวนี้พี่น้อง โอ้น้ำหูน้ำตาไหลเลยครับน้องเผ็ดตะไน โอ้ <laughs> เผ็ด แซ่บแต่ว่ามันเผ็ดพร้อม เศร้าบ่ได้ เดี๋ยวความแซ่บ ว่าอันที่บ่เผ็ดหลาย จักตอน อ้าว แซ่บเบิดทั้งนั้นพี่น้อง <laughs> โอ้เผ็ด เรียบร้อยครับพี่น้องครับเป็นกับข้าวกับน้ำบ้านเฮาเนาะโอ้เกือบเบิดครับบ่เบิดโลหนึ่ง บ่เบิดนะพี่น้องครับแซ่บนะครับ น้องก็ถือลูกโดดหลายนะพี่น้องครับขออภัยหลายๆนะครับสำหรับผู้ที่บ่รับประทานนะครับฝากเป็นกำลังใจจากกวางกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจังสิบ่พลาดทุกๆคลิปของจากกวางการรับประทานบ่สุภาพนะครับน้ำตาไหลพี่น้อง <laughs> เขาบอกคำจาบ่สุภาพนะครับขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับโอ้แสบตา <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ